ครับสวัสดีครับผมพาพี่น้องทุกท่านกลับมาที่บาลานแคนเซโรวิด BC 2ครับผมบริเวณจุดที่2ของสะพานข้ามแม่น้ำลบบุรีนะครับตรงส่วนนี้เนี่ยเป็นโครงสร้างสะพานในส่วนโครงสะพานเนี่ยจะเป็นส่วนท้ายๆนะครับของโครงสร้างทางยกระดับของรถไฟทางคู่นะครับเนื่องจากการที่เขาทำเนี่ยเขาจะเริ่มจากการทำเล็กสะพนด้วยลอนชิ่ง g กันดฟิวก่อนนะครับส่วนเขา เริ่มงานสะพานเนี่ยเป็นส่วนท้ายนะครับทำให้สะพานเนี่ยเป็นส่วนท้ายที่ยังเป็นรอยต่อของโครงสร้างนะครับเพราะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเวลาทํางานเขาอาจจะเริ่มทําทีละขั้นตอนนะครับเขาไม่สามารถจะเริ่มงานพร้อมๆกันได้เนื่องจาก1นึ่ง m a n t o w e r 2เครื่องจักรนะครับก็ต้องมีการโร t a t i o n งานนะครับเริ่มต้นทีละสเต็ปแล้วก็ค่อยๆทยอยเอาของเข้านะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยงาน ลอนชิงกันรีนะครับก็กำลังลู่เข้าสู่ความสำเร็จนะครับก็จะเหลืองานสะพานนะครับที่เขาได้มีการเ,เริ่มก่อสร้างนะครับต่อจากงานลอนชิง i ก g นดรีนะครับตอนนี้ l a ลอ c ชิ n g กันด์รีเกือบเสร็จไปเยอะนะครับก็เหลืองานสะพานตอนนี้เรามาดูส่วนที่เขาทำเหลืออยู่นะครับผมเห็นความก้าวหน้าของงานบาลาน c e แคนเทอร์วิลล์ีซีตอนนี้เขาเรียก เพียเทเบิลนะครับทำไมต้องเรียกเพียเทเบิลครับเพราะมันเป็นรูปร่างของเพียรูปร่างของเพียที่มีขนาดใหญ่เหมือนกับโต๊ะนั่นเองนะครับแต่ถ้าเป็นเพียธรรมดานะมันก็จะมีเฉพาะหัว er เกียร์เล็กๆนะครับแต่อันนี้มันเป er ็นเพียเทเบิลเพราะมีความกว้างมากเลยครับตามแบบก็คือความกว้างวันนะ่ะก็คือ 10-, mm hmm. 10, 10เมตรยี่สิบ่วนความยาวก็คือ14เมตร60เซนนะครับสวยงามมากเลยนะครับเขาทำผิวอะไรต่าง เฟริชิ่งเเรียบร้อยแล้วก็รืร้อแบบลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับรองอานติดตั้งตัวฟอร์มเทเบลเลนะครับเดี mm ๋ยวผมจะพาไปดูอีกฝั่งนะครับตรงโน้นนะฮะฮัลโหลวอสซัปกาโอเคไรน์น I would like to speak in English version โอเคไรท์บฮายมีอีสต์เพ p ยร์เทเบิลออฟเดอะบริด It is a portion of the Balancan Silver BridgeBC number 2 because it is Crossing over the Rockbuli River, the section number two. Okay, I was in in Baran Kendro with BC number one, right there. Uh, another portion of the Rockbuli River. Here is another location of the Rockbuli River. We got the Rockbuli River is semi uh, much snake, is going uh, water lines, so going uh, in the city and something. Yeah, okay. Okay, right behind here is pier table. This is very nice surface preparation. The bridge structure is look very very good. Okay, I'm here. I'm looking for when they want to installing from traveler. Okay, but now they still not installing and I don't see any structure for from traveler here. But okay, another one. I will bring you to another location. Okay, here it's finished already with The first pier table, the structure is good. Okay, the foundation and column and the pier table. Okay, you can see on the bridge, the bridge, the bridge right there. Okay, they are stocking a lot of chatter formwork. We are going to the second pier table. Okay, right now I see they are starting with the bottom slab formwork. It's really, really good. Okay, you see. The forward the structure for uh, the pier table right there. Okay, the orange color. They are stand by the crane, one crane always stand by here because bridge is already cut. Both sides, no access. Okay, here they are starting with the bottom platform already. Oh very very good. I see the progress right now with the second pier table right here. We number two. I want to show you guys this is another book yes. another book prayer another balance can work with DC number two okay they're starting with the a work very very nice I am I see that here the burn is nicely here also for work it's nicely also okay there is in span right there Okay, hopefully I want พูดสเปรย์อังกฤษพอสมควรผมเดินกลับมาที่หัวเพียร์เทเบิลที L ่สองนะครับเมื่อครั้งก่อนๆที่ผมมาเนี่ยหัวเพียร์เทเบิลที L ่สองเนี่ยยังไม่มีการดำเนินการใดๆนะครับแต่ตอนนี้ผมเนี่ยเห็นว่าจะมีการเริ่มต้นการทำฟอร์มเวิร์กแล้วนะครับในงานของส่วนของ bottom slab นะครับตอนนี้มีงานส่วนฟอร์มเวิร์กของ bottom slab นะครับเริ่มต้นแล้วนะครับตัวฟอร์มเวิร์กของเพียร์เทเบิลที L ่สองนะครับกำลัง เริ่มต้นแล้วนะครับวันนี้ฟ้าปิดมากเลยครับเพราะว่าฝนตกฝนตกมาตั้งแต่บ่ายโมงเลยนะครับครับนี่ก็คืองานบาลานซ์แคนเทอร์ิดปีสองนะครับบางครั้งผมต้องขออภัยด้วยที่ผมอยากพูดภาษาอังกฤษบ้างนะครับเพราะว่าผมเองก็เหมือนกับเมื่อเราได้พูดภาษาอังกฤษบ่อยครั้งอะไรต่างๆนานาเนี่ยเลราเราไม่ได้พูดเลยเนี่ยบางทีเราเองก,ก็อยากจะพูดนะครับอยากมันคิดถึง เพราะวเราเองเนี่ยได้ฝึกฝนภาษานี่มานานมากแล้วผมเองก็ได้หากินกับวิชาชีพแล้วก็ภาษามาด้วยแล้วเองผมเองก็ไม่อยากให้ภาษาเนี่ยมันหายไปจากตัวของผมนะบางทีเราก็รู้ใช่ไหมครับว่าถ้าเราไม่ได้ใช้น,นานมันก็อย่าลืมใช่ไหมครับในจุดนี้ทําให้ผมเองเนี่ยก็พยายามจะต้องใช้แล้วผมเองก็เหมือนกับเราใช้จนรียกาจะเป็นภาษาที่ค่อนข้างบ่อยครั้งผมอยู่ต่างประเทศเนี่ยมาเกือบสิบปีเนี่ยผมพูดภาษาอังกฤษค่อนข้างจะคล่องแคล่วแล้วก็ หรือว,ว่าผมผมชอบในการพูดแล้วก็สื่อสารกับชาวต่างชาติเพราะว่ามันมันสนุกดีนะครับแล้วก็ทําให้เราได้สกิลใหม่ๆนะครับรวมถึงชาวต่างชาติเองก็จะมีไอเดียอะไรต่างๆที่ไม่เหมือนกับเราทําให้เราได้เห็นได้รู้ความคิดของเขาหลายๆอย่างนะครับแต่สมัยก่อนที่ผมไปอาหรับเนะีผมอยากเรียนภาษาอาหรับนะบผมขนาดอยากจะไปเรียนภาษาอาหรับแต่มันมันยากมาก,มากตรงทีว่าไม่มีใครสอนผมได้หรอก มันต้องไปเข้าคอร์สไปนั่งเรียนไปอะไรต่างๆนะฮะที่ผมเองก็ก็สุดท้ายเออก็รู้ภาษาอาหรับบ้างเล็กน้อยนะครับในการพูดจากันเพื่อฟรูพารักจำนะครับก็เหมือนกับที่ทุกคนไปต่างประเทศไปอาหรับก็อยากจะพูดภาษาอาหรับกันทังนั้นเพราะว่าเราต้องไปหาไปหารับประทานอาหารด้วยตัวเราเองเนี่ยบางทีเราก็ไปพูดภาษาอังกฤษบ้างเออภาษาอาหรับเอย่ังครับว่ารับประทานเนี่ยอาคิวเนี่ยอาคิวนะครับผมอะไรต่างๆคือว่า มันก็จะมีสับลุน่นั่นผมลืมไปแล้วแล้วผมเมื่อก่อนผมใช้ก็ก็ไม่ได้เก่งมากแต่ก็พอพอหาอะไรกินได้บ้างนะครับส่วนใหญ่ก็มีชาวอียิปต์อะไรต่างๆเนี่ยที่ที่ผมไปกใูเวตนะแต่ถ้าจะไปสหรัฐอาเมริกาส่วนใหญ่เจออินเดียพูดภาษาอังกฤษได้เยอะนะครับแต่ถ้าไปคูเวตเนี่ยภาษาอาหรับต้องใช้มากเลยเพราะว่าคนพูดภาษาอังกฤษไม่น้อยภาษาอาหรับเป็นส่วนใหญ่แต่ถ้าไป UAE อะไรต่างๆเนี่ยพูดภาษาอังกฤษได้มากนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่เป็นคนอินเดียฟิลิปินแต่ถ้าอยู่ที่คูเวตเนี่ยส่วนใหญ่เป็นอียิปต์นะะเเยยอมากๆล

I am try to work, but it's a lot of rain and cannot work. Okay, it's very tall, but here is another structure for this b r i d g Okay, that is Balan c a n t r y PC2. ครับสวัสดีครับผมลงมาข้างล่างตรงนี้นะครับซึ่งสะพานตรงนี้มีเคลร์แรนแค่3เมตรนะครับรู้สึกว่า3เมตรเท่านั้นเองครับเท่าไหร่ผมพามาดูงานสะพานตรงนี้นะครับด้านล่างนะครับผมบอกว่าเออตรงนี้มี เมฆอย่างเยอะเลยนะครับผมบอกตรงว่าวันนี้ฝนตกผมอยากทำงานแต่ทาไม่ได้นะครับนี่นะผมมาด้านล่างอีกฝั่งหนึ่งนะครับผมจะเห็นงานเสาเข็มของตัวสะพานนี้นะครับแล้วก็ด้านบนก็จะเป็นงานบาลานซ์แคโริทนะครับเป็นเพียร์เทเบิลนะครับของ BC2 นะครับครับนี่ก็คือความก้าหน้าของงานบาลานซ์แคโรินะครับบีซีสองผมเองอยากดูมากๆเลยว่างนาน อชอวิเลอร์เคยติดตั้งอย่างไรเมื่อไร่นะครับผมก็เฝ้ารอนะครับก็ขอให้เขามาติดตั้งผมจะได้มาดูด้วยนะครับผมผมก็อยากเห็นนะคร <laughs> ขอบคุณครับสวัสดีครับ